ต่อมาก็จะเป็นวงจรวีทสโตนบริดจ์นะคะ ในการทดลองเราก็จะต่อวงจรเป็นแบบวีทสโตนบริดจ์เพื่อที่จะหาค่าความต้านทานของตัวต้านทานที่ไม่ทราบค่า ลักษณะการต่อวงจรแบบนี้ มีตัวต้านทาน 4 ตัวแบบนี้นะคะ ก็จะเรียกว่าเป็นการต่อแบบวีทสโตนบริดจ์ คราวนี้จากในรูปถ้าเราเทียบนะคะ รูปนี้รูปด้านล่างตัวนี้คือในการทดลองของเราจะเป็นตัวใช้ชุดแบบ slide wire ก็คือจะมีเส้นลวดนะถ้าเราซูมเข้าไปจะเป็นเส้นลวดที่สามารถเลื่อนได้ เราจะเลื่อนตัวสายไฟเนี่ยไปตามเส้นลวด มันจะเห็นถ้าเราเนี่ยจะมีเส้นลวด ถ้าเราจำได้ในการทดลองจะเป็นเส้นลวดที่ขึงตึงไปจนนี้ไปจนสุดเลย แล้วเราจับตัวนี้เลื่อนไปมาระหว่างเส้นลวดแบบนี้ได้นะคะ ถ้าเราจำได้ คราวนี้ ถ้าเราจะเทียบกับวงจร เทียบกับตัววงจร ตัวนี้คือสัญลักษณ์ของแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสตรง ถ้าเราเทียบในวงจรก็คือตัวนี้ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ คือตัวนี้นะคะ คราวนี้กระแสไหลมาถึงตรงนี้ดังนั้นกระแสก็จะเป็นไหลมาตามเส้นลวดมาเรื่อยๆ มาถึงตรงนี้ คราวนี้ก็เกิดการแยกไหลของกระแส แยกไหลขึ้นไปด้านบน แล้วก็ไหลมาตรงนี้ ถ้าจากในรูปก็คือไหลขึ้นข้างบน ผ่านตัวต้านทาน R ผ่านตัวต้านทาน X แล้วก็กลับมา แบบนี้ อีกเส้นทางหนึ่งของกระแส ก็คือแยกไหลลงมาข้างล่าง เป็นสีชมพู มาผ่านตัวต้านทานนะคะ ถ้าจากในรูปก็คือ จากตัวนี้ผ่านเส้นลวด ผ่านเส้นลวดมาจนถึงจุดรอยต่อ จุดที่เป็นหัววัด ตัวนี้คือ แล้วก็ผ่านอีก ผ่านเส้นลวดมาอีก เป็นช่วงที่2ของเส้นลวด ก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้ โอเคไหมคราวนี้ถ้าจะวาดใส่สัญลักษณ์เข้าไป ถ้าตัวนี้เป็นตัวต้านทาน R ดังนั้นตัวนี้ก็คือ R ถ้าตัวนี้เป็น X ตัวนี้ก็คือ X คราวนี้ตัวนี้เป็นขอเป็นสีน้ำเงินก็ได้ ตัวนี้เส้นลวดในช่วงแรก ในช่วงแรกเป็นช่วงที่เกิดจาก A มาจนถึงจุด C นั่นก็คือเส้นลวดช่วง AC ส่วนช่วงที่2จะเป็นช่วงจาก C ไปจนถึง B ก็จะเป็นเส้นลวดช่วง CB ดังนั้นถ้าจะเทียบก็คือ AC ตัวนี้เป็นเส้นลวด เส้นลวดมีความต้านทาน ดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็น AC แล้วส่วนช่วงที่ 2 ช่วงที่ 2 ก็จะเป็น CB ดังนั้นสัญลักษณ์ตัวต้านทานอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นช่วง CB นี่คือเวลาเทียบ ทีนี้เวลาเราตั้งสมการ เมื่อบริดจ์อยู่ในสภาวะสมดุล ก็คือจะไม่มีกระแสไหลผ่านตรงกลาง ตรงนี้จะไม่มีกระแสไหลเลย เข็มกัลวานอมิเตอร์จะนิ่งเลยชี้ที่ศูนย์ก็คือไม่มีกระแสไหล ไม่มีกระแสไหลผ่านตัวนี้ พอไม่มีกระแสไหลปั๊บ เราสามารถที่จะเขียนสมการความสัมพันธ์ของ R ทั้ง 4 ตัว โดยให้เราดู มันจะมีสองทางเดินเนาะก็คือขึ้นข้างบนเป็นสีเขียว แล้วก็กระแสลงข้างล่างเป็นสีชมพู ดังนั้นเวลาเราเขียนเราก็เอาเขียวหารเขียว เขียวหารเขียวก็คือเขียวในเส้นเขียวเนาะ หารด้วยเขียวก็คือจะเป็น R ส่วน x ก็จะเท่ากับเส้นชมพู เส้นชมพูก็คือ AC หารด้วย CB AC หารด้วย CB ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ คราวนี้ ถ้าเราต้องการหาตัวต้านทานที่ไม่ทราบค่า ตัวต้านทานที่ไม่ทราบค่าก็คือตัวแปร x ตัวแปร x ตัวนี้คือตัวต้านทานที่ไม่ทราบค่า ส่วนตัวแปร r ตัวแปร r ตัวนี้เราทราบค่าอยู่แล้ว เราทราบค่า แล้ว AC เราทราบค่าไหม เราทราบ เพราะว่าจะเป็นความยาวของเส้นลวด เราสามารถดูได้จากระยะที่เป็นเหมือนไม้บรรทัดอะไม้เมตรอยู่นี่ ส่วนระยะ CB ก็เป็นความยาวของเส้นลวด เราก็ดูได้จากตรงนี้ได้ อ่านที่ตรงไม้เมตรเนี่ยว่ายาวเท่าไหร่ โอเคไหมดังนั้นได้สมการก็คือ R ส่วน x เท่ากับ AC ส่วน CB คราวนี้ถ้าเป็นไม้เมตรเมื่อกี้ ไม้เมตรที่บอก มันจะมีจุด A จุด C แล้วก็จุด B ถูกไหมดังนั้นไม้เมตรก็คือยาว 100 เซน ไม้เมตรตัวนี้คือยาว 100 เซนติเมตร สมมุติระยะ AC ระยะ AC ตรงนี้คือ 35 เซนติเมตร ดังนั้น CB ระยะ CB ก็ต้องยาวก็คือ 100 ลบด้วย 35 ก็จะเป็น 65 เซนติเมตร ตัวนี้คือระยะ CB สมมุติตัว R ที่ใช้ในการทดลองนี้มีค่า 20 โอห์ม ดังนั้นเราสามารถที่จะหาตัวแปรที่ไม่ทราบค่าก็คือตัวต้านทานตัว x เนี่ย ตัวต้านทานตัว x มีว่ามีค่ากี่โอห์ม จากความสัมพันธ์เมื่อกี้ที่เราได้คือ R ส่วน x เท่ากับ AC ส่วนด้วย BC เราอยากได้ x มันก็จะกลายเป็น R คูณอยู่กับ BC ส่วนด้วย AC หน้าที่ก็แทนค่าอย่างเดียวเลย x ต้องการทราบใช่ไหม R เป็นตัวที่เราทราบค่า ก็คือ 20 ก็จะเป็น 20 โอห์ม 20 โอห์ม แล้วก็ระยะ BC BC ตัวนี้ก็จะได้ BC คือช่วงนี้ นี่ BC คือช่วงนี้ก็คือ 65 ก็จะเป็น 65 หารด้วย AC หารด้วยระยะ AC AC ก็คือช่วงนี้ ช่วงนี้ก็คือ 35 ก็จะเป็น 35 ก็กดเครื่องคิดเลขเลย 65 คูณ 20 65 คูณ 20 หาร 35 เท่ากับ 37 ประมาณ 37 37.14 โอห์ม ตอบแล้วง่ายมากเลย แม้เราไม่มีเครื่องมือวัดที่จะมาวัดว่าตัวต้านทานตัว x เนี่ยมีค่าความต้านทานเท่าไหร่เราไม่มีเครื่องมือวัด เราก็เอาตัวต้านทานตัว x เนี่ยมาต่อวงจรเป็นแบบ วีทสโตนบริดจ์ แล้วก็ใช้ความสัมพันธ์ของบริดจ์แบบสมดุลเนี่ยก็จะสร้างสมการได้แบบนี้ พอสร้างสมการได้แล้วก็แทนค่าคำนวณนะคะ ก็จะได้เป็นตัวต้านทานที่ไม่ทราบค่ามีค่าความต้านทานเป็น 37.4 37.14 โอห์ม คราวนี้ถ้าจริงๆแล้วตัวแปรที่ไม่ทราบค่าเนี่ยค่าจริงๆมันมีค่า 40 โอห์ม เราก็สามารถหาค่าความคลาดเคลื่อนได้ หาค่าความคลาดเคลื่อนได้ ความคลาดเคลื่อนของตัว R เราคำนวณมาได้ R เท่ากับ 30 เท่าไหร่นะ 37.14 โอห์ม ไม่ใช่ตัว R เป็นตัว x เป็นตัวต้านทาน x ที่เราไม่ทราบค่าแต่เราทดลองมาแล้วเราได้เท่านี้ แต่ว่าค่า x จริงๆ เป็นค่าจริงของมันเนี่ยมีค่า 40 โอห์ม แล้วก็สามารถหาค่าความคลาดเคลื่อนได้จากเปอร์เซ็นต์ error เท่ากับค่าจริงเป็นจอจานแล้วกันเนาะ ค่าจริงลบจากค่าที่ได้จากการทดลองทอทหารเนาะ จริงหารด้วย x จากการทดลอง อ้อขอโทษทีเป็น x จากค่าจริงนะคะ จริงลบทดลองส่วนจริง ทดลองก็คือที่เราคำนวณได้เมื่อกี้ แล้วก็คูณด้วย 100 ก็แทนค่าเข้าไป ค่าจริงๆแล้วมันควรจะเป็น 40 แต่เราทดลองมาเราได้ 0.14 หารด้วยค่าจริงก็คือ 40 กดเครื่องคิดเลขบวกลบกันเรียบร้อย แล้วคูณ100ออกมา มันก็จะตอบตึ๊ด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 ถ้าคูณ100ก็ตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ ก็แค่นี้เอง